วันนี้จะพามารู้จักกับ microphone แห่งความลับจากแบรนด์ชื่อดังอย่าง AKG นั่นเองนะครับ หลายๆ คนคงคุ้นหน้าคุ้นตา microphone tube condenser จากแบรนด์ AKG หลากหลายรุ่นกันมากนะฮะ แต่ว่ามี หนึ่ง รุ่นครับที่ยังอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่ นั่นก็คือ AKG P แปดสองศูนย์ Tube Condenser Microphone นั่นเองนะฮะ และตอนนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้วครับ นี่ วันนี้จะพามารู้จักครับและเป็นยังไงไปดู และ AKG P แปดสองศูนย์ นะครับจะเป็น microphone คอนเดนเซอร์แบบ tube condenser นั่นเองนะครับ นั่นก็แปลว่าจะมีกล่อง tube หรือว่ากล่องขยายสัญญาณนะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ นอกจากกล่อง tube แล้วมาดูในส่วนของตัวไมค์กันหน่อยฮะ พี แปดสองศูนย์ นะครับผมก็จะอยู่ในซีรีส์ P เชกเช่นเดียวกับรุ่นน้องอย่าง พี หนึ่งสองศูนย์ สองสองศูนย์ และ สี่สองศูนย์ นั่นเองนะครับ แต่ความแตกต่างของเขานั่นก็คือเป็น tube condenser นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดู finish design เทียบกับรุ่น พี สองสองศูนย์ แล้วกันนะครับ และนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบ Finish Design นะฮะหรือว่า Finish Look ของเขานะครับ พี แปดสองศูนย์ ตรงนี้และ พี สองสองศูนย์ ตรงนี้นะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่ายังคง character เดิมอยู่นะฮะ แต่จะมีความพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวัสดุที่ใช้ก็จะมีเกรดที่พรีเมียมแล้วก็ยกระดับจากรุ่นน้องขึ้นมานั่นเองนะครับผม และ key feature อย่างแรกที่น่าสนใจสำหรับ พี แปดสองศูนย์ ตัวนี้นั่นก็คือการปรับ Polar Pattern นั่นเองนะครับ เพราะรูปแบบการรับเสียงของเขาปรับมากได้สูงสุดถึง เก้า แบบ โดยแบ่งเป็น สาม ชนิดหลักๆ นั่นก็คือแบบ cardioid นะครับ และ Omni Direction และสุดท้ายนั่นก็คือ Figure Eight นะครับ และที่สำคัญนะฮะ เก้า แบบมาจากไหน มาดูที่ตัว tube กันครับ ลักษณะของการเปลี่ยนหรือว่าการปรับ Polar Pattern ของเขานะครับผมเราสามารถ blend ระหว่างกลางของ pattern หลักเขาได้ นั่นก็คือระหว่างที่เราใช้โหมด Omni นะฮะ เพื่อที่จะปรับไป cardioid แบบปกติเนี่ยเขาก็จะมีการ blend ให้ด้วยนะครับผมเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับผมลักษณะของการรับเสียงก็จะแตกต่างกันไปในระหว่างที่ blend นั่นเอง ปรับรูปแบบการรับเสียงได้ถึง เก้า แบบนะครับผมและในส่วนของตัวไมค์นะครับผมจะมีแคปซูลขนาด หนึ่ง นิ้วที่เป็น Dual แคปซูลวางประกบกันนั่นเองนะครับผมทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถรับเสียงได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนั่นเองนะครับผมหมายความว่านอกจากบันทึกเสียงร้องนะครับผมเสียงเครื่องตีอะคูสติกนะครับผมจอ overhead หรือว่าเครื่องตี woodwind นะครับผมหรือว่าเครื่องตีเป่าลมต่างๆ ก็สามารถทำในส่วนของ เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้ด้วยนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของสเปคของเขาบ้างนะฮะ Max เอส พี แอล ของเขาสามารถรับเสียงได้ดังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดี บี นะครับ Frequency Response อยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ตามปกติของ Tube Condenser ในทุกๆรุ่น Standard ก็จะรับเสียงในช่วงนี้นะครับ และการเชื่อมต่อของไมโครโฟน พี แปดสองศูนย์ นะครับผมก็จะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ เจ็ด pin นั่นเองนะครับผมซึ่งสายตัวนี้เขาจะแถมมาด้วยอยู่ในแพ็กเกจนะครับผมและในส่วนของ Output นะฮะจากกล่องตัว tube เข้าสู่ Audio Interface ก็จะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ สาม pin ปกตินั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นกล่องของเขานะครับผมนี่ ทนทานกันมากๆนะฮะและภายในจะมีอะไรมาให้บ้างไปดูกันครับ ถัดไปเดี๋ยวผมจะพามาเจาะลึกในส่วนของกล่องของเขากันบ้างว่ามีฟีเจอร์อะไรกันบ้างนะครับ และในขณะที่อธิบายเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบฟังเสียงของเขาพร้อมๆกันครับ ไปฟังกันเลย และนี่ก็เป็นเสียงคู่จาก AKG P แปดสองศูนย์ Tube Condenser นั่นเองนะครับ มาฟังไปพร้อมๆกันนะครับผมในส่วนของการใช้งาน tube ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดไปพร้อมกับให้ทุกคนฟังเสียงของไมโครโฟนไปด้วยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของ tube กันบ้างนะครับผมก็เจ้าตัวกล่องบอกตรงว่าน้ำหนักกำลังดีนะครับผมไม่หนักไปแล้วก็ไม่เบาไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของวัสดุก็ทำมาอย่างโลหะเลยนะฮะโลหะทั้งชิ้นนะครับผมมาดูในส่วนของกล่องกันว่าเขาทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมในส่วนหลักๆก่อนนั่นก็คือการปรับ Polar Pattern นะฮะจะต้องปรับที่ตัวกล่องเขานั่นเองนะครับผมตอนนี้ผม capture อยู่ในส่วนของ Cardioid Polar Pattern นะครับหรือว่ารับเสียงด้านหน้านั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะลองหมุนนะครับหรือว่า blend สัญญาณนะครับผมไปทางส่วนของ Figure Eight รับเสียงหน้าและหลังกันไปนะครับผมทีละแก๊กนะครับผมลองแก๊กแรกกันก่อนนะครับ แก๊กแรกนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมาดูในส่วนของด้านหลังไมโครโฟนกันบ้าง อ่าเพิ่มอีกสักหนึ่งแก๊กนะครับผมนี่เป็นเสียงด้านหน้านะและนี่เป็นเสียงด้านหลังครับ ก็จะมีการรับเสียงที่มากขึ้นนะครับและอีกหนึ่งแก๊กนะครับผมอ่ะนี่เสียงข้างหน้าของเขานะครับ และนี่เป็นเสียงด้านหลังนะครับเกือบจะรับเสียงได้เท่ากันแล้วหน้าและหลังนะครับผมแล้วก็แก๊กสุดท้ายนั่นก็เป็นทางด้านของ figure eight นั่นเองนะครับผมรับหน้าและหลังอย่างนี้นะครับ รับหน้าและหลังเท่ากันเลยครับถัดไปมาดูในส่วนของการ blend สัญญาณไปที่ Polar Pattern ที่เป็น Omnidirectional กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ Cardioid ก่อนเนาะอ่ะนี่เป็น Cardioid นะครับรับเสียงด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรา blend ไปทาง Omni กันดูนะครับแก๊กแรกนะฮะ อ่าสวัสดีครับ นี่ก็เป็นการรับเสียงที่ blend ไปอย่าง Omnidirectional นะครับมาดูในส่วนของแก๊กที่สองกันดู อ่าสวัสดีนะครับ เฮ้ยผมชอบโทนของแก๊กนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีครับขวาได้ยินซ้ายได้ยินนะครับมาดูในส่วนของแก๊กถัดไปนะครับสวัสดีครับหน้านะฮะลองดูซ้าย ตรงนี้ซ้ายนะครับ ขวานะครับลองดูหลังกันหน่อย หลังก็เข้าพอสมควรนะครับ อ่านี่ก็เป็น แก๊กที่เป็นสุดท้ายก็คือ omnidirectional โดยสมบูรณ์นะครับ และนี่ก็คือ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ และนี่ก็คือ Key Feature นะครับในส่วนของการปรับรูปแบบการรับเสียงเขานั่นเองนะฮะมาดูในส่วนของฟีเจอร์ถัดไปนั่นก็คือ Low Cut Filter นะฮะตัวนี้จะมี Low Cut มาให้ด้วยหนึ่งระดับนั่นก็คือในส่วนของ แปดสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะเดี๋ยวลอง Low Cut ให้ฟังดูนะครับ อ่านี่ก็คือ Low Cut Filter ของเขานะครับ ลองฟังความแตกต่างกันดูนะครับ ปรับเป็นแบบปกตินะฮะแบบ band pass นั่นก็คือแบบนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ และ Low Cut เป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งอย่างที่ทำได้นั่นก็คือการ patch สัญญาณนะครับ ผมก็จะอยู่ตรงข้างๆโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมสามารถ patch ได้ หนึ่ง ระดับนั่นก็คือลบยี่สิบ ดี บี นะฮะเวลาที่เรานำไมโครโฟนไปบันทึกเสียงเครื่องตีต่างๆ ที่มีความดังนั่นเองนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน patch ตรงนี้ช่วยได้นะฮะ และนี่เป็นแบบปกตินะฮะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับ patch ลบยี่สิบ กันดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ลบยี่สิบ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็ทำการ balance gain ใหม่เวลาใช้งานด้วยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญมีข้อ concern หนึ่งอย่างนั่นก็คือในส่วนของจุดแดงๆนะฮะ จุดแดงๆตรงนี้จะเป็นการปรับค่า voltage นะหรือว่ากำลังไฟฟ้าที่ใช้กับไฟบ้านนะครับ จุดนี้สำคัญก็คือถ้าเราปรับผิดนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายแก่วงจรเราได้นะครับผมให้เราปรับไปที่ สองสามศูนย์ นะฮะเพื่อให้ match กับกระแสไฟบ้านเรานั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนนะฮะที่กำลังฟังอยู่ก็สงสัยในความแตกต่างว่า อ้าวพี่แล้วไมโครโฟนแบบ tube เนี่ยมันดีกว่าคอนเดนเซอร์ปกติยังไงนะครับผมวันนี้ผมเตรียมคอนเดนเซอร์ที่เป็นรุ่นน้องของเขามาด้วย เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันครับ
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงา ฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที
และนี่ก็คือทั้งหมดของ AKG P แปดสองศูนย์ Tube Condenser Microphone นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหา microphone ตัวจบและสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความจำเป็นจะต้องบันทึกเสียงร้อง เสียงพูด แล้วก็เสียงพากย์นั่นเองนะครับ และต้องการคุณภาพเสียงที่ดีนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สำคัญ และก็เหมาะสำหรับทุกคนมากๆเลยนะครับ พูดมาถึงตรงนี้ครับผมถึงเวลาที่เราจะเฉลยราคากันแล้วนะฮะ และราคาของ AKG P แปดสองศูนย์ Tube Condenser Microphone อยู่ที่ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับทุกคน สี่หมื่น มีทอนนะบอกตรงๆ และผมได้ให้คะแนนของ AKG P แปดสองศูนย์ ไว้ตรงด้านนี้ครับ และถ้าหากสนใจเข้ามาทดสอบเสียงของตัว AKG P แปดสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามารถเข้ามาทดสอบได้ที่ Proplugin Flagship ครับ ตั้งอยู่ที่อาคาร Fortune Town ชั้น สาม ณ ลาน Food World นั่นเองนะครับ หรือว่าติดต่อทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะ ไลน์ โอ เอ at ProPlugin นะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและบริการอย่างเต็มที่นะครับ และอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ดีๆ สาระดีๆ ได้ที่แฟนเพจ Proplugin และ YouTube Channel Proplugin นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เราด้วยนะฮะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกคนแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ฝาก AKG P แปดสองศูนย์ ไว้อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วู้ฮู้